สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมพงษ์นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาย่านบางนานะครับเรียกว่ามาเอาใจคนที่กำลังหาที่พักย่านบางนาพอดีเลยนะครับโดยที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นคอนโด Regent Home เจ็ดทับหนึ่งนะครับอยู่ตรงสรรพาวุธบางนานี่เองนะครับโครงการนี้นะครับใกล้นะครับ บี ที เอส นะครับเพียงประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ของกินเนี่ยแถวนี้บอกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับโครงการ Regent Home เจ็ดทับหนึ่งนะครับจะเป็นโครงการความสูงแปดชั้นนะครับและมีสี่อาคารด้วยกันโดยที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับห้องนี้ก็คืออาคาร B นะครับชั้นห้า แล้วก็ห้องเนี่ยมีขนาดสามสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับเรียกว่าขนาดพื้นที่เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดยังไงอื่นๆนะครับห้องเป็นยังไงแบ่งโซนยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมทีละโซนกันเลยนะครับไป มาที่โซนแรกนะครับประตูทางเข้าเลยจะเห็นนะครับว่าประตูทางเข้าเนี่ยเป็น digital door lock นะครับอย่างดีเลยใช้ระบบลายนิ้วมือก็ได้นะครับใช้รหัสก็ได้เป็นคีย์การ์ดก็ได้นะครับแล้วก็เปิดปิดผ่านบลูทูธก็ได้ แล้วสุดท้ายนะครับยังมีกุญแจให้ด้วยนะครับกันว่าเผื่อระบบเนี่ยมีปัญหาก็สามารถใช้กุญแจแทนได้นะครับ ถัดมานะครับเข้ามาห้องนี้นะครับจะสังเกตว่าจะเป็นแนวยาวนะครับและโซนแรกที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ โดยที่เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะครับทั้งหมดเลย อย่างเดิมเลยนะครับเป็นคอนเซปต์เดิมคือเราจะให้ของใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าทุกอย่างจะเป็นของใหม่หมดเลยแล้วก็ ตัวโซฟาเนี่ยยาวมากเลยนะครับแล้วก็ใช้ของดีด้วยเนาะ ตรงกำแพงนะครับทางเราเนี่ยก็จะตีคิ้วนะครับเพิ่มลวดลายทางผนังนะครับทำให้ดูไม่น่าเบื่อซ้ำจำเจนะครับแล้วก็เพิ่มมิติให้ห้องด้วยนะครับพวกนี้นี่เราก็แถมให้หมดเลยนะครับเป็นรูป ตัวรูปเนี่ย สามารถเปลี่ยนนะครับมาเป็นรูปตัวเองรูปครอบครัวก็ได้นะครับรูปลูกรับปริญญาก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับทางด้านบนนะครับจะมีไฟดาวไลท์สองภาพนะครับเราเตรียมไว้ให้ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ ไฟดาวไลท์เนี่ยนอกจากใช้สองภาพเนี่ยสามารถ ใช้ในกรณีที่ตอนกลางคืนอ่ะปิดไฟหมดทั้งหมดแต่อยากเปิดไฟไว้โซนเดียวหรือว่าอยากจะอ่านหนังสือนะครับเราก็เปิดไฟดาวไลท์ความสว่างเนี่ยก็เพียงพอนะครับ ถัดมานะครับด้านขวามือของผมนะครับจะเป็นชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็ชั้นวางเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับดูนี่ เปิดได้หลายอย่างเก็บของได้เยอะเลย แล้วทางด้านเราด้านบนเราก็แถมทีวีให้ด้วยนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตู้นะครับอเนกประสงค์สามารถเก็บรองเท้าก็ได้หรือว่าจะเก็บของก็ได้นะครับตู้นี้เราก็แถมไว้ด้วยนะครับเป็นตู้ใหม่นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับทางเราเนี่ยก็จัดเป็นโซนตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าใหม่ขนาดสามประตูนะครับแล้วก็มีกระจกด้วยนะฮะ ใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งตู้เสื้อผ้าไปทางวางทางด้านในเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนื่องจากเราจัดไว้เนี่ยไม่ใช่เป็น built-in นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยนะครับใครต้องการตกแต่งยังไงเนี่ยก็สามารถตามจัดตามใจชอบได้เลยนะครับ ถัดมานะครับทางเราก็จะมี โต๊ะนะครับเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ ไว้ให้แล้วด้วยแล้วพร้อมกับเก้าอี้นะครับสองตัวเรียกว่าสี ของโต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยก็ดูเนียนนะครับเรียบง่ายทำให้เข้ากับห้องได้ดีเลยนะครับ โซนห้องนั่งเล่นเนี่ยหมดไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูโซนห้องนอนกันนะ มาดูกันที่โซนห้องนอนนะครับโดยที่โซนห้องนอนเนี่ยจะมีประตูกั้นนะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะครับเพิ่มความเป็น private นะครับเผื่อว่าใครเนี่ยอยากดูทีวีนะครับก็อยู่ทางด้านห้องนั่งเล่นไปแล้วก็ใครที่อยากจะนอนเนี่ยก็มาอยู่ข้างในแล้วก็ปิดประตูอลูมิเนียมเนี่ยก็สามารถลดเสียงได้ไปเยอะเลยนะครับ นี่เปิดปิดได้แล้วอลูมิอลูมิเนียมตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้สองทางนะครับ ถัดมานะครับเตียงของเรานะครับเป็นเตียงห้าฟุตนะครับเตียงใหม่เลยพร้อมฟูกฟูกก็ใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นเตียงอย่างดีนะครับใช้ของคอนเซปต์นะฮะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีแบรนด์อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยมาดูที่ฝาผนังนะครับกำแพงตรงนี้ หัวเตียงของเรานะครับเราจะใช้ลวดลายนะครับเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับบวกกับคิ้วจะสังเกตว่ามันสวยมากเลยนะครับเหมือนกับ ไม่รู้ยังไงแล้วก็นาฬิกาเนี่ยก็เป็นนาฬิกาของจริงนะครับ ใส่ถ่านเนี่ยเดินได้ปกติแล้วมันหรูมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเราแถมให้ ผู้ซื้อด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นทางด้านปลายเตียงของเรานะครับก็จัดเตรียมตู้เย็นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง โต๊ะเครื่องสำอางนะครับโต๊ะเครื่องแป้งของท่านผู้หญิงก็มีให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับโซนถัดไปนะครับจะเป็นโซนระเบียงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะออกไปทางระเบียงเนี่ยทางเรานะครับติดม่านนะครับสองชั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย จะมีทั้งม่านโปร่งนะครับแล้วก็มีม่านทึบโดยที่ม่านทึบเนี่ยสามารถกัน ยู วี ได้ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกว่า เราให้ของดีไปเลยนะครับไปไปดูระเบียงกัน ตรงระเบียงนะครับ จะเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างห้องนอนกับห้องครัวนะครับแต่ว่าโซนระเบียงเนี่ยก็จะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในขณะเดียวกันตรงนี้นะครับก็ยังมีราวตากผ้าให้ด้วยนะครับก็เรียกว่า ฟังก์ชันเนี่ยครบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ห้องนี้ผมบอกเลยว่ามีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นวิวฝั่งทางด่วนนะครับทำให้ไม่เห็น ใครนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องกังวลว่าใครเนี่ยจะมองเข้ามาเห็นเรานะครับในขณะเดียวกันท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใกล้ทางด่วนเนี่ยเสียงมันดังหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าไม่ดังนะครับเพราะว่าติดกระจกกันอีกชั้นหนึ่งไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันนะครับ โซนครัวนะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยสำหรับใครนะครับที่ชอบทำอาหารนะครับ เนื่องจากว่า ห้องครัวนะครับมันแบ่งแยกโซนออกมาอีกโซนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีประตูปิดด้วยนี่นะครับ เวลาทำอาหารเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นนะครับ หรือว่ามีกลิ่นเนี่ยพอมันแทรกออกไปมันก็จะไปแทรกระเบียงก่อนแล้วค่อยไปเข้าห้องนอน ซึ่งมันมีโอกาสน้อยมากที่กลิ่นนะครับ จะเข้าไปถึงห้องนอนทำให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ย มีกลิ่นติดนะครับ ก็บอกเลยว่าใครที่ชอบทำอาหารเนี่ย คอนโดที่เป็นห้องครัวแยกเนี่ยโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ครัวเนี่ยติดตั้ง built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านล่างก็สามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับอ่ะโอเคดูกันทุกส่วนแล้วเดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูครบทุกโซนไปแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าใครที่ซื้อห้องนี้ไปเนี่ยเผื่อพาเพื่อนมาเนี่ยก็ไม่อายนะครับ เผื่อพาแฟนมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าห้องจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าห้องเนี่ยเราตกแต่งไว้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับทำเลนะครับถือว่าดีมากเลย เพราะว่าใกล้ บี ที เอส บางนานะครับเพียง แปดร้อย เมตรนะครับ เรียกว่าใครที่ทำงานอยู่ละแวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาคอนโดที่ไม่เกินล้านห้าเนี่ยผ่อนประมาณ ห้าหก พันเนี่ยต้องมาดูที่นี่เลยนะครับ ผมจะสรุปห้องให้อีกทีนะครับ โครงการนี้ครับ Regent Home เจ็ดทับหนึ่ง นะครับ ตั้งอยู่ที่อาคาร B ชั้น ห้า นะครับ ห้องเนี่ยขนาดใหญ่ถึง สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ แบ่งทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องครัวแยกออกไปเลยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ จะนัดเข้าชมสามารถนัดผ่านช่องทางที่เราให้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยเรื่องการผ่อนนะครับ ว่าผ่อนประมาณเท่าไหร่เนี่ย ผมจะบอกได้คร่าวๆคือห้องนี้จะผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะ แต่ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ก็สามารถ ทักเข้ามานะครับ ตามช่องทางที่เราให้ไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ไหนเนี่ย ยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เผื่อว่า ห้องต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นห้องของคุณก็ได้นะครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย